นะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศฟ้อนรำนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็ขบวนฟ้อนรำก็ ฟ้อนซ่าๆครับไปซ่าๆรถก็สิติดจักหน่อยครับผม <laughs> นะครับถ้าผู้ไทยก็จะฟ้อนงามอยู่ครับก็ เป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะอันนี้ขบวนของบ้านหนองช้างครับผมเดี๋ยวพาย่างไปชมครับปาดนางป้ายมาผู้จบผู้งามแต่ประเทศนี้ ครับ บ้านหนองช้างนะครับ มีแฟนยังครับ บอก <laughs> ไปก่อน เอ้ยตีหัว นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ เก็บนี้อาจสิยากจักหน่อยนะครับอดสาเบิ่งเอา เออ นะครับท่านผู้ชมก็หลายครับผม อันนี้กองตุ้มครับ มีกองหน่อยนึงกับกระปิดอันนึงกับไม้สองอันครับนี่กับสาบอันนึงเนี่ย เป็นเพลงใดคือกันครับฟ้อนใดคือเก่าแม่นว่าแม่ <laughs> ครับ เป็นอะไรตกใส่หัวบ่ <laughs> เนี่ยย่างย่างมาเบิ่งเรื่อยๆครับผม
มันต้องย่างเร็วๆมันต้องมาเร็วๆเลย
อันนี้บ้านห้วยยางหมู่สี่ครับผม มานางไปมาผู้งามแต่มัน
ยังมีผู้งามอยู่บ่
โสดโสดป่ะครับเนี่ย บ่ โสดอยู่ จะได้อาศัยเยี่ยมได้วะ อันนี้ก็งามอยู่นี่เนี่ยครับ นางไป
ล็อกไว้ล็อกไว้
ล็อกไว้ เออ นางรำก็อาจสิมีผู้งามอยู่เด้ แต่ส่วนมากสิมีแต่ผู้เฒ่าเนาะ
ถือไปมีแต่ผู้สาวโสด
เขาโสดอยู่เขาโสดอยู่เมื่อกี้
ไป บ่มีงานศพบ่หมดแล้ว
เรื่อยๆไปเรื่อยๆ บรรยากาศดีครับผู้ชมอะไร ครับ นี่ครับ จากกำแพงครับรถแห่ครับ ถือว่าเสียงโอเคดีครับ แต่พาชมมึง ไปสิพยายามถ่ายให้เบิ่งทุกขั้นนะครับ กลุ่มนี้บ่
แกสมพู
สอเข้าไปสอ โอ้นี่ครับผู้สาวมาเที่ยวบุญบั้งไฟเลยเนี่ย นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้สาว มามาเที่ยวกับไผครับ
อันเจอผู้โสด
อัน เสือชมพูนี่โสดป่ะครับเนี่ย โสดอยู่ว่าจันเอาไปเย็บ นี่ครับเอ้าฝากเพื่อนนี่เรา ผัวตัวไปได้แล้ว บอกโอ้โสดเนาะเรื่อง
โสดปะเนี่ย
คนดังคนไทยคนดัง
แหมมันเนี่ยกูเผลอข้าวเดียวลูกจนใหญ่เบิดแล้ว
เอ้ย มันได้ไงได้ดิมันรับ
ไม่ นอนหลับตัวเนี่ยฮะ
ฝากเนี่ยอย่าไปฟอด
<laughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเพื่อนเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกซะก่อน โอ้ไปน้ำได้ปะครับเนี่ย ปวดขาไหม มีที่นั่งบ้างไหมครับ โอ้เสียใจเด้อ นั่งในหัวใจได้บ่ <laughs> หยอกหยอกครับผม ที่ว่าเป็นการสนุกสนานนะอาจารย์อยู่ไปเลย <laughs> อากาศด้วยนะ โอ้บักเก็บป้ากูเลาะแล้วนี่ ครับ อันนี้เป็นรถของเอิญขวัญครับขบวนนี้ครับรถแห่เอิญขวัญ โอ้โหบังครับ
แกชมพู่สด
เอาเบิ่ง โอ้ งาม งามต้อยตา ครับรถแห่เอิญขวัญครับ เอา อันนี้บ้านดงเตาครับผู้สาวงามบ้านดงเตาแล้วเบิ่งบ้านดงเตา
วัดหนองเตาวัดหนองเตา
บ้านดงเตาหมู่เจ็ดครับเนี่ยป้านางป้ายังผู้จบผู้งามนะครับเนี่ย โสดป่ะครับเนี่ย โอ้ใครอยากยิ้มอยู่บ่โสดบ่โสดโสดป่ะครับเนี่ย บ่ปากบ่โสด
ว่าโสดว่าโสดกันยิ้ม
โสดวะเอาให้ให้โอกาสให้โอกาสโสดไหมครับ
โสดอยู่อ่ะ
บ่ โอ้ เอาเอาปากปากเจ้าขึ้นไงเนี่ย สัมผัสย้อนก่อนโอ้เทพย้อนเนี่ยนี่ โอ้ บ่ธรรมดา ตีกี้แห้งเหรอนี่แม่นไหมเนี่ย เทพย้อนเนี่ยนี่ เบิ่งเทพย้อนเบิ่งอ่า ผู้สาวมีงูผู้สาวมีงู
เอาไปทำเลยไปแม่
เพื่อนผมถามว่าโสดไหมครับ
ฮะ
โสดโสดป่ะครับเนี่ย
โสดไม่ได้ยิน
ไม่โสดเฮียมึง
โอ้
เกมแล้วแล้ว รุ่นนี้ยังบ่โสด
ฮะ
มาเมียนอน
ตายตายตาย
เอาเอาอีกครั้งครับโสดไหมครับ
ฮะ
โสดป่ะครับ
โสด
อ่ะโสดแล้วอาจารย์เลย
อ่า
อาจารย์เลยเนี่ย ใช้ใช้ผู้สาวผู้สาวคนได้โสดผู้สาวคนได้โสดแนะนำใหม่นะ
ฮะ หลาย
เราคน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  เอามือนี่คือว่าเขาเว้นเอา เว้นน้องเขาได้มือนี่คือว่าขึ้นหนีเว้นเนาะ
แม่นเดียวอ่ะ
เด็กหน่อยเขาได้เนี่ย
โอ้
หนีเว้นหนีเว้น เอาซอสเต้นจับ
สวัสดีค่ะ
ใช้ใช้ผู้สาวคนไหนโสด นี่บ่โสดปะเนี่ย
โสดหมดเลย อยู่รถคันนี้บ่มีอันคนโสดจักคนเลย
โสดเบิด <laughs> โสดเบิดเลยดิโอ้บ่เหลือแล้วเอฟบ่เหลือโสดเบิด
โสดบ่ยั่งกันแล้วโสดเบิดเลย
โสดบ่ยัง เบิดแล้วเฮ้ยซ้ำนี่ละ
แม่นอยู่บ่
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ก่อน
เล่บ่
<laughs> ฮะ
บอกเล่บ่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้สัมภาษณ์ก่อน
เอาโสดบ่นี่โสดบ่นี่
บ่โสดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
อันนี้ยังสิบ่โสด
บ่เขาโสดอยู่เขาอาจจะอยากอายอยากอายบ่บ่ต้องอาย
อายว่าได้แล้ว
<laughs>
เอ้าไปใส่เบิด
เอาหายไปแล้ว <laughs> เออโอ้เทียมเสียกักเลยเนี่ยแต่ยังบ่ธรรมดาใส่ผู้สาวนี่ผู้สาวบ่เทียม
มีแต่เมียเขาครับผม
มีแต่เมียเขาโอ้ยหนีหรอก <laughs> เออบรรยากาศม่วนกรุ๊บครับเพิ่นได้ไหหยังบ่เนี่ยมีโอ่งน้อยบ่นะครับโอ่งหยังเนี่ยโอ้โอ่งกล้วยด้วยเนี่ยมีกล้วยมีกล้วย <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศนะตอนนี้ก็กำลังสิไปตั้งขบวนครับอยู่ข้างหน้าตอนนี้ก็แห่ออกมาจากเฮียนไปบ้านไผบ้านมันครับเป็นกลุ่มเป็นจุดไม่คือว่ามันมันทรมานแท้เนี่ยคือว่ามันทรมานแท้เว้นขี่รถน้ำ <laughs> เออมีแต่จอมขมังเวทครับผมเนี่ยเสียเด้เว้ยหูไปเนี่ยกี่โบเนี่ย <laughs> อากาศดีครับเบ้านอกวงการครับทีมเนี่ยมีหลายทีมครับเออไปสนีครับอาสาเย็บ <laughs> ไปได้เมาแล้ววะเนี่ยเพื่อนในที่แล้วยังยังเนาะสนุกหน่อยป่ะโอ้เป็นยังไงเอาเอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เขาก็จะพอตำหนิก่อนนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมทางทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจอ้ายเอิ้ล Channel นะครับแล้วก็พาเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆครับประเพณีบุญบั้งไฟนี่ก็เป็นประเพณีที่สนุกสนานเนาะ
แม่น
เมื่อนี้มาครับอาสาอิบครับผมเออมันมีอาชีพเป็นเก็บศพนะเก็บศพกับส่งไปรษณีย์
แม่น
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ